หลายๆ คนก็อาจจะถามนะครับ ว่าผมหายไปไหนนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผม นะฮะ ทองชวนชมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ไม่ได้มีเวลาอัปเดตคลิปให้ดูนะครับ พอดีเห็นแดงอุดมทรัพย์ตัวนี้นะครับ ดอกมันบานนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายให้ท่านดูนะครับ ว่านะครับ มันมีความสวยงามนะ แดงอุดมทรัพย์เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ที่จริงอะดอกไม้ทั้งสวนเนี่ยไม่มีต้นไหนออกดอกหรอกนะครับ ก็มีแต่แดงอุดมทรัพย์นี่แหละ ไอ้พวกนี้มันเพิ่งร่วงไปนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ที่จริงมันออกดอกกันหน้านี้แล้วนะครับ มันออกดอกมาแล้วมันก็เจอฝนนะครับ แล้วมันก็ร่วงนะครับ นี่ เป็นต้นเสียบยอดนะครับ จากอนาคอนด้านะครับผมนะ พวก เดี๋ยวเสียงรถเนาะนะครับ นี่นะครับ เสียบยอดนะครับผม ยักษ์ญี่ปุ่นอนาคอนด้าพวกเนี้ยนะครับผมนะ ไอ้ต้นนี้ยังไม่ได้เสียบ เจอลมพายุมานะครับ เอ็นกระเทเร่เลยนะครับ นะ นี่นะครับ ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมก็อยู่นี่แหละนะครับ ก็ทำนู่นทำนี่เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับ ก็ยังไม่มองหาความสวยของต้นไม้ยังไม่เจอนะครับ ตอนนี้นะครับ เละเทะไปหมดเลยนะครับ ท่านดูดินะครับ ดอกออกมาบ้าง อันนี้ก็ใบร่วงบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ นะ บางครั้งผมก็ยังไม่ได้ เนี่ย บางครั้งผมก็เสียบนั่งแท่นไปเนี่ยนะครับ นั่งแท่นไปก็รอให้มันติดไม่ติดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นั่งแท่นนะครับ เดี๋ยวจะนั่งอยู่นะครับ ส่วนของหลวงพ่อนะครับ ของหลวงพ่อก็ยังไม่ได้นั่งนะครับ ผมดูแล้วมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเนี่ย รากที่ออกมานะครับ อันนี้คือมันต้องตัดยอดทิ้งนะครับ รากที่ออกมาเนี่ยก็ยังกินอาหารยังไม่ค่อยได้ ถ้ามันกินอาหารได้เนี่ยมันจะพุบพับพุบพับเลยนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ ผมก็ยังไม่ได้นั่งให้นะครับ นี่ ส่วนดูดิ อย่างโกลเด้นชิกาด้าต้นนี้นะครับ ไม่มีดอกเลยนะครับ พอออกดอกมาก็เจอฝนเจออะไรลงนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลง มาเจอต้นนี้ดอกสวยหน่อยนะครับ เสน่ห์มายานะครับ มายารัศมี เสน่ห์มายามันจะเปลี่ยนสีได้นะต้นนี้นะครับ คล้ายๆ กับมันจะเป็นสีเหลือง สีส้ม สีอย่างนี้แหละนะครับ สีชมพูออกอย่างนี้แหละ แต่ถ้ามันเป็นหลายๆ ดอกนะครับ เหตุที่มันออกดอกเนี่ยผมถอน <laughs> ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมก็ถอนอย่างเงี้ยนะครับ ถอนแล้วก็ทิ้งไว้เงี้ยนะครับ พอทิ้งไว้นะครับ ผม มันก็อย่างนั้นแหละนะ อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีแมลงรบกวนเท่าไหร่นะครับ ก็ออกดอกเฉยเลยนะครับ ยอดใหม่ก็แตกขึ้นมานะครับ เนี่ย มันไม่รู้เป็นไรนะ มันคล้ายๆ กับระบบนิเวศ มันแบบว่า คล้ายๆ กับว่า เฮ้ย ไอ้ต้นนี้มันร่อแร่แล้ว ต้นแมลงมันไม่ค่อยกวนแล้วนะครับ นะ นี่นะครับ ก็ออกดอกนะครับ ส่วนเพชรบ้านนาผมนะครับ ติดฝักเต็มเลยนะ ที่ออกดอกช่วงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เห็นไหม นี่ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ ออกดอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ติดฝักเต็มเลยนะครับ นี่เพชรบ้านนานะครับ นี่ เนี่ยนะครับ ไม่ได้ผสมเกสรนะครับ ไม่ได้ผสม มันติดเองนะครับ ติดเองนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็บางคนนะครับ ถ้าอยากให้มันออกดอกอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่เอามาไว้ในร่มอย่างนี้ได้นะครับ ให้มันโดนแดดรำไรนะครับ เนี่ยโดนแดดเนี่ย สังกะสีมันเนี่ยก็โดนแดดแค่ชายคาอย่างเงี้ยนะครับ สาดส่องบ้างเป็นเวลาเวลานะครับ มันก็จะได้มีดอกให้เห็นนะครับเนาะ แล้วยังไงอีกเอ่ย นั่นแหละก็ถือโอกาสมาทักทายกันนะครับผม เนี่ยอย่างเช่นบอนไซถ้าท่านอยู่ว่างๆท่านก็ตกแต่งไปเนี่ย เห็นไหม เป็นทรงตกกระถางเนี่ยนะครับ ตอนแรกมันดอกมันเพียบนะ เดี๋ยวผมเพิ่งจะตัดไปนะครับท่านผู้ชม นี่สาวิตรีนะครับ นะ ก็ทำหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ทำนู่นทำนี่บ้างนะครับ ส่วนชวนชมเนี่ย นี่ฝั่งนี้ของหลวงตาก็ของหลวงพ่อเนี่ยก็ใกล้จะได้แล้ว เห็นไหม ผมปล่อยกิ่งไว้เนี่ยนะครับ ผมจะปล่อยไว้แค่สองกิ่งสองยอดนะครับ แล้วมันก็ได้แล้วนะครับ ยังไม่ได้สิ เกือบจะได้แล้วนะครับ มันจะเร็วมากนะ พวกนี้ออกมาเนี่ยเราก็ต้องเลาะทิ้งนะท่านผู้ชมเนี่ย ไอ้ที่เราไม่ต้องการเราทิ้งเลยนะครับ เนี่ยสะกิดทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อย่าให้มันมาเลี้ยงอาหารนะครับ แย่งอาหารจากพวกนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้แค่สองยอดเนี่ยมันจะยาว มันจะใหญ่นะครับ นะ หนึ่งยอดสองยอดอย่างเงี้ย กิ่งเนี่ยขึ้นมาปั๊บมันก็จะมาเลี้ยงพวกนี้เลยนะครับ นะ ถ้าเราปล่อยไว้เยอะนะครับ มันจะไม่ใหญ่นะครับ นะ เดี๋ยวรอนะครับ เขาเรียกรอเสียบอย่างเดียวนะครับ เนี่ยรอเสียบยอด รอนั่งแท่นนะครับ พวกนี้เราออกนะครับ สะกิดออกงี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน รากน่าจะกินแล้วแหละนะครับ หรือยังไงเนี่ยนะครับ แต่อย่างเงี้ยมีไรแดงเข้ามานะครับ นี่ เนี่ยไรแดงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดูนะ นี่คือไรแดงนะครับ ใบจะเป็นสากๆเงี้ยนะ อาการเหมือนกับ เหมือนมีเม็ดทรายอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับผม ใต้ใบก็จะเป็นสากๆเงี้ย นี่คือไรแดงนะครับ นี่มารุมกินนะครับ เนี่ยวิธีแก้ไขนะครับ ท่านไม่ต้องไปหายานะครับ ไม่ต้องไปหายา ไม่ต้องหาซื้อนะครับ น้ำฉีดนะครับ ฉีดใต้ใบนะครับ ฉีดใต้ใบ ฉีดติดต่อกันประมาณสัก 2-3 วันนะครับ พวกนี้ก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับนะ แล้วมันก็จะสร้างใบใหม่ขึ้นมานะครับ ไรแดงนะครับ นี่ โอเคเนาะ วันนี้ก็มาทักทายกันก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือถือโอกาสมาทักทายกับท่านผู้ชมนั่นแหละนะครับ เนี่ยเห็นไหมฝั่งเนี้ยเกิดเต็มเลยนะครับ คือยอดเล็กๆเนี่ยเราต้องมาสะกิดออก ถ้าเราไม่สะกิดออกกิ่งเมนมันจะไม่ใหญ่นะ มันแล้วแต่สายพันธุ์ด้วยนะท่านผู้ชม บางสายพันธุ์นี่ก็ออกดีจังเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยมันมาแย่งอย่างเงี้ย เราต้องสะกิดออกนะครับ เดี๋ยวผมจะ มันมีดอกสวยๆเนาะ ผมจะลงให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังว่านะครับ ไม่รู้จะหาอะไรลงให้ท่านดูเนาะ มันไม่สวยนะครับ <laughs> นะครับ ก็อย่าเพิ่งลืมกันเด้อนะครับ จาก Bakhthong channel ทองชวนชมครับผม ยังไงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับผม